ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชม พระผงรูปเหมือน ข้าวก้นบาททรงระฆังนะครับ เซ็งลี่ฮอนะครับ ของหลวงพ่อเกษมเขมโก สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ สภาพกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับ มีตะกรุดด้วยนะครับ สวยครับ ตะกรุดเดิมๆ ตั้งแต่ได้มายังไม่เคยแกะออกจากกล่องเลยนะครับ เพราะไม่กล้าแกะออก สวยครับ ใบหน้าหลวงพ่อ แกะได้คมชัดมากครับ คมชัดเจนครับ เป็นทรงระฆังนะครับ ทรงระฆัง สภาพสมบูรณ์เรียบร้อยดีนะครับ แกะได้คมชัดนะครับ สวยมากครับ พระผงรูปเหมือนนะครับ